สวัสดีครับท่านผู้ชม ข่าวร้อนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นข่าวรับปีใหม่ก็ได้นะครับ ก็คงหนีไม่พ้นข่าวของ พยาบาลนะครับ ข่าวของพยาบาล ในโรงพยาบาลแล้วก็ ที่มีการรวมกลุ่มกันจัดฉลองเลี้ยงปีใหม่ แล้วก็มีการดื่มแอลกอฮอล์กันในโรงพยาบาลนะครับ ย้ำนะครับ โรงพยาบาล ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไอเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเกิดว่าปฏิบัติตามกฎชุมชนของ TikTok นะครับ จริงๆ TikTok มีกฎนี้อยู่นะครับ ก็คือห้ามโพสต์เกี่ยวกับ ไอ้ เครื่องแต่งกายที่เป็นข้าราชการ เครื่องแต่งกายที่เป็นหน่วยงานอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็พวกแอลกอฮอล์ TikTok เขามีกฎกฎห้ามอยู่ ถ้าเกิดปฏิบัติตามเนี่ยเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาพูดที่พูดเรื่องนี้ก็คืออะไรครับ ก็คือจะบอกว่า จริงๆจริงๆแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยเรา เรา อยากจะเด่นดัง อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะเป็นอะไรนะคลิปไวรัลอยากจะเป็นเน็ตไอดอลมากเกินไปหรือเปล่า จนลืมนึกถึงลืมนึกถึงคำว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับ ไอ้การเลี้ยงฉลองเนี่ยไม่ว่าจะมีตำแหน่งหน้าที่อะไรเนี่ย มันไม่สำคัญ หรอกครับ คือทุกคนก็อยากมีความสุขมีความสนุกแต่ แต่ในโรงพยาบาลเนี่ยที่ผมจะพูดถึงนะ คือ ในในในคลิปเนี่ยมันอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งในโรงพยาบาลมันก็มีคนไข้นะที่ต้องการพักผ่อนและคนป่วยถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเสียงมันดังออกไปมันก็ไปรบกวนใช่ไหมครับ รบกวนคนป่วย แล้วคนป่วยบางทีก็อยู่ในภาวะเศร้าโศก ญาติพี่น้องมาเฝ้า เขาอยู่ในภาวะเศร้าโศก แต่คุณกลับมารื่นเริงมากินเหล้ากันนะครับ ซึ่งมันดูเป็นอะไรที่ไม่เหมาะสมนะ อันนี้อย่างแรกเลย และก็คือ คือเราเราเราไม่รู้ว่าคุณเลิกงานหรือยังนะครับ แต่ถึงเลิกงานก็ไม่เหมาะสม เลิกงานก็ต้องไปดื่มข้างนอกใช่ไหมครับ ดื่มดื่มข้างนอกจากดื่มข้างนอกสถานที่ทำงาน ไม่ใช่ในโรงพยาบาลนะ แล้วประเด็นต่อไปคือชุดเนี่ย ชุดมันเป็นชุดที่คือชุดพยาบาลก็อย่างที่บอกอะชุดมันชุดมันขาวสะอาดนะครับ ไปดื่มไปกินเนี่ย ถ้าสมมุติยังไม่เลิกงานใช่ไหมไปกินแล้วออกไปเนี่ย ในสภาพที่บางทีกิน กินเหล้ากินพวกอาหารพวกเนี้ยนะครับ ที่ตามคลิปเราเราจะเห็นมีอาหารเยอะแยะไปหมดเลย ถ้ามันเลอะชุดจะเป็นไงครับ มันก็เป็นภาพที่ คือมันก็ดูไม่สะอาดอ่ะ มันก็แล้วคนไข้จะรู้สึกอย่างไรใช่ไหมครับ ที่สำคัญอันนี้ประเด็นที่สำคัญเลยนะ ถ้าเกิดดื่มสุราแล้ว ยังปฏิบัติงานอยู่นะครับ มีการจ่ายยา มีการสั่งยา มีการอะไรพวกนี้ ถ้ามันเกิดความผิดพลาดจากความเมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะ หรือแม้กระทั่งเกิดว่า ลืมตัวขาดสติเมาแล้วไปฉุนเฉียวไปตวัดคนไข้ หรือไปคุยกับคนไข้เนี่ยนะครับกลิ่นแอลกอฮอล์ออกหึงเลย จะเป็นยังไงครับ ความเชื่อถือ มันจะหมดไป แล้วจะเกิดไปจ่ายยาผิด หรือไปหยิบยาไปฉีดยาไปอะไรพวกนี้นะครับ โอกาสพลาดมันมีนะสุราเนี่ยนะครับ คือจริงๆเนี่ยไอการเลี้ยงฉลองเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแต่ต้องจะจะต้องดูสถานที่ เครื่องแบบกาลเทศะตรงนั้นซึ่งมันไม่เหมาะสมซึ่งเขาก็ได้รับผลไปแล้วล่ะนะครับก็มีการลาออกมีอะไรกันไปแต่ผมจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยคลิปทุกคลิปนะครับย้ำนะครับ คลิป ที่เรา ถ่ายเนี่ยนะครับ ขอย้ำเลยนะครับคลิป บางคลิปหรือรูปบางรูปเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องออกสู่โลกโซเชียลนะครับไม่จำเป็นเลยบางคลิปเนี่ยเราควรจะรู้เฉพาะเรากับคนที่เราถ่ายนะครับบางรูปก็ควรจะเก็บไว้เป็น เรื่องส่วนตัวของเรากับคนที่เราถ่ายนะครับเรา ไม่ควรที่จะออกสื่อโลกโซเชียลถ้ามันมีผลกระทบแล้วเวลามีผลกระทบแล้วเนี่ยมันเราลบคลิปไปแล้วใช่ไหมครับมันก็แก้ไม่หายเพราะว่ามันถูกเซฟไปแล้วนะครับอันนี้เตือนกันไว้นะคือผมว่าก็ไปทำงานข่าวบางครั้งมุ่งตรงนะบางครั้งมันก็มีคลิปมีรูปที่ไม่เหมาะสมผมก็ไม่เคยโพสต์ลงโซเชียลนะครับเพราะรู้ว่ามันส่งผลกระทบไงกระทบต่อความเชื่อถือต่อหน้าที่การงานเงี้ยเราก็ไม่ส่งออกนะครับเราก็รู้เฉพาะเฉพาะเฉพาะกลุ่มนะอย่างเนี้ยมันไม่เหมาะสมใช่ไหมครับเห็นชัดเจนเลยนะครับผมก็จะเตือนเลยนะ คลิป บางคลิปรูปบางรูป ไม่จำเป็นต้องออกสู่โลกโซเชียลเพราะถ้าออกไปแล้ว มันจะส่งผลกระทบอะไรหลายอย่างซึ่งคุณต้องรับผลกระทบอันนั้นด้วยนะครับฝากเตือนกันไว้นะครับอย่าคิดว่า จะเป็นคนเด่นคนดังโดยการถ่ายคลิปอะไรที่ไม่เหมาะสมไม่สมควรนะครับสวัสดีครับ